Today I would like to talk to you about English speeches with big subtitle Angelina Jolie. I will begin by political science terminology and then I will go on to constitution of Angelina Jolie and finally I will talk about Code of Work by Angelina Jolie. Let's enjoy the video. Political science terminology, government, government, politician, politician, citizen, citizen, refugee, refugee, foundation, foundation.
Idealism.
Strengthen. Impossible.
Resolution. Leadership.
สรุปบทความการพูดหรือปราศรัยของแองเจลิน่าโจลีนะครับ เป็นการพูดเกี่ยวกับสิทธิและความเป็นมนุษยชนของประชาชน และการรำลึกการจากไปของเซอร์จิโอ วิโอลา เดอเมโลครับ และคนอื่นอีก ยี่สิบเอ็ด คนทั้งชายและหญิง ที่เสียชีวิตไปกับเหตุการณ์การทิ้งระเบิดที่สำนักงาน ยู เอ็น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เธอกล่าวว่าพวกเราทุกคนยังจดจำและระลึกถึงชายที่ชื่อว่าเซอร์จิโอ วิเอล่า เดอเมโลนะครับ ชายที่ให้เวลาไปกับการทำงานที่ ยู เอ็น มากกว่า สามสิบ ปี และคนอื่นๆที่เปรียบเสมือนกับคนรับใช้ภายใต้ธงของสหประชาชาตินะครับ พวกเขาคือบุคคลกล้าที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือชาวอิรักและเสียสละชีวิตแทนพวกเราทุกคน และจากการเสียสละในครั้งนี้ นอกจากจะสร้างความทุกข์ทรมาน มันยังส่งผลให้ตัวเธอได้เห็นคุณค่าและความสูงส่งของชีวิตมนุษย์อย่างมากนะครับ เธอมองว่าเขาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ เพราะว่างานทุกงานนั้นล้วนสำคัญและยิ่งใหญ่ จำต้องมาด้วยการเสียสละมากมาย หลังจากเหตุการณ์นี้ ก็ยังมีกลุ่มคนที่ทำงาน ยู เอ็น ต้องไปประจำที่ประเทศอิรัก เช่นเดียวกับเซอร์จิโอ วิโอลา เดอเมโลนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง เธอเชื่อว่าสหประชาชาติไม่ได้ประเทศแต่เป็นสถานที่ที่รวมกันเป็นหนึ่ง เธอในฐานะพลเมืองของสหรัฐนะครับ เธอบอกว่าเธอกำลังพบเจอกับปัญหา ทุกคนกำลังต่อสู้กับความขัดแย้ง ความไม่มั่นคง มีผู้ลี้ภัยมากกว่าที่เคนมีและสามารถเกิดสงครามได้ทุกเมื่อ กระแสนิยมเพิ่มสูงขึ้น นักการเมืองละเลยจนเกิดผลกระทบต่อประเทศ และผู้คนอย่างมากนะครับ การดำเนินการดำเนินคดีทางกฎหมายไม่เป็นผล กฎหมายคุ้มครองถูกดูหมิ่น หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เราขาดความเข้มแข็งและกำลังเป็นที่น่ากังวลนะครับ เธอยังกล่าวอีกว่าการที่ใครบางคนสนับสนุนให้หันหลังกับปัญหานี้ มันดีแล้วหรือ เพราะถ้าเรามุ่งมุ่งมั่นในการทูตและสหประชาชาติสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ เรียกร้องด้วยเหตุผลและจิตสำนึก เธอคงเป็นคนอเมริกาและเป็นคนต่างชาติในขณะเดียวกัน เชื่อว่าถ้าทุกคนมุ่งในสิทธิมนุษยชน มันจะหมายถึงการมองโลกอย่างยุติธรรม ประเทศชาติจะเข้มแข็ง แข็งแรงได้ นั้นคือความท้าทายในการฟื้นฟูประเทศ และสหประชาชาติสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ก็ต่อเมื่อผู้นำและรัฐบาลทำเช่นเดียวกับเดียวกันกับเรา สร้างรากฐานที่มั่นคงก้าวไปข้างหน้า และคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณสามารถทำตามแบบอย่างผู้ชายที่ดีที่สุดของ ยู เอ็น ได้ นำไปประยุกต์ใช้กันกับงานที่เขาคาดหวังและยังไม่เสร็จ เป็นงานที่คุ้มค่าสำหรับพวกเราคนใดคนหนึ่ง
As a citizen, I find myself looking out on a global environment that seems more troubling and uncertain than at any time in my lifetime. I imagine many of you may feel the same.
Three quotes by Angelina Jolie from What We Stand For. We can't all be Sergio, but I hope all of us can determine that we shall be a generation that renews its commitment to unite all strength to maintain international peace and security, and to promote social progress and better standards of life in larger freedom.
And you can be certain as you do that you follow the example of one of the U N finest sons, and that to do even a little of his good, to apply ourselves to the work he left and finish in what every way we can, is a worthy task for any one of us.